ค่ะกลับมาแล้ว
เอาละ เตรียมบอกว่าเรดาร์กันเลยนะ
<chuckles> คุณผู้หญิงนะหูผึ่งงี้ <chuckles> ค่ะ
จะได้จับสัญญาณถูก ใช่นะคะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
อา
เรื่องใหญ่ทีเดียว
เรื่องร้ายแรงสำหรับคุณผู้หญิงทุกคนใช่ไหมแฟนเก่า
ใช่เพราะมันจะทำให้รักเนี่ยร้าวฉานได้อีกทั้งนะคะก็จะปะทุความแค้น
ค่ะ
<laughs> ว่าเฮ้ย
เออ
แบบว่า
ไม่ได้นะแฟนเก่ากับแฟน
คือมัน
จปัจจุบันนี้ไม่ไม่ถูกกันโดยสิ้นเชิงเลยนะไม่รู้ทำไม
ใช่ ไม่ถูกกันโดยไม่มีเหตุผลด้วยนะ
ค่ะอืม
เออ <laughs> ค่ะ เอาเรื่องราวนี้นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือ หก สัญญาณที่บ่งบอกว่าแฟนที่เราคบอยู่เนี่ยยังคิดอะไรกับแฟนเก่าอยู่นะคะสัญญาณแรกนะคะ
ค่ะ อา มา
นั่นก็คือพฤติกรรมการเก็บเบอร์มือ เอ่อ เก็บเบอร์มือถือแฟนเก่าไว้ในเครื่อง
ค่ะ แล้วก็ไปขุดคุ้ยเจอใช่ไหม
อืม ก็อาจจะมีการแบบว่าแอบกดแล้วก็ไปเจอนะคะ
<chuckles> ค่ะ
มันมีอยู่สองแง่ด้วยกัน
อืม
ที่จะตามมา ถ้าเกิดเป็นด้านที่ดี ถามไปแล้ว เอ้าทำไมยังเก็บอยู่ล่ะ
ค่ะ
ด้านที่ดีถ้าเกิดเขาตอบมาว่า เออเนี่ย คือเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหน้านี้แล้วนานแล้ว
เป็นเพื่อนกันเออ
แล้วยังต้องมีการติดต่อมีอะไรกันอยู่เกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
คือถ้ายังเก็บไว้ก็ถือยังมีเหตุผลเพียงพอ
อืม
ก็ยังสามารถที่จะควบคุมกันได้อืมนะคะ
ค่ะ <chuckles>
แต่เหตุผลในแง่ร้ายนะคะก็คือว่าเขายังมีการติดต่อแบบมีลับลมคมใน
อืม โอ๊ย อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ยอมนะนี่ <chuckles>
อืมใช่ แบบประมาณว่าถ้าคุยเนี่ยไม่ได้คุยต่อหน้าเรา
ค่ะ
แอบคุย
อ๋อ
บางทีมีเมสเสจส่งออกไปแบบว่าเป็นคำคลุมเครือ
เออ หวาน ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นถือว่าแง่ลบแล้วนะคะก็คือ
อืม ค่ะต้องระวังนะ
ต้องคุยกันแล้วแหละว่า
ค่ะ
เออ มีการติดต่อสัมพันธ์กันยังไงแง่ไหน
อืม
ต้องขุดคุยกันนิดนึง อาจจะมีเรื่องกันหน่อย
ค่ะ อา
<laughs> นะคะ เอาละสถานการณ์ที่สองที่น่าสงสัยก็คือว่ายังเป็นเพื่อนกันบน
ค่ะ
Facebook อันนี้ก็อีกช่องทางหนึ่งนะ
โอ้ นะ เออเป็น
เมื่อกี้มือถือ อันนี้ Facebook
เขาบอกว่าเฟซบุ๊กเนี่ยเป็นการจับชู้ได้ดี อย่างหนึ่ง <chuckles>
<laughs> จริง จริงหลายๆคนนี่
เออ ใช่ ช่องแชตนี่ต้องระวังนะคะ
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนถ้าเล่น Facebook อยู่ตอนนี้จะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีการแชทเงี้ย
อืม อา
มันจะเข้าไปอยู่ในข้อความ
ใช่แล้ว
มันจะเซฟอยู่ มันจะมีหลักฐานนะคะ
<chuckles> น่ะเป็นแบบข้อมูลให้คุณผู้หญิงกลับไปรีบไปขุดคุ้ยข้อความนะ
ใช่แล้ว นะคะ คือถ้าเกิดว่าจะทำให้คุณสบายใจขึ้น ถ้าเกิดเขาให้เหตุผลว่ายังเป็นแบบว่าพื้นที่ที่จะต้องติดต่อกัน
ค่ะ
นะคะ ยังต้องติดต่ออะไรกันอยู่เนี่ย
เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอืม
อืม หรือว่าแบบเม้นอะไรกันที่เราก็เห็นอยู่อ่าไม่ได้ว่าแอบแฝงต้องมาแชทกันนอก
ค่ะอืม อ๋อ
นอกลู่นอกทาง
เขาเรียกว่าอ่า คุยกันบริเวณกระดานข้อความไม่ได้ไปคุยกันในกล่องแชตอืม
ใช่ อืม แต่อันนี้จริงๆก็ไว้ใจไม่ได้นะ อาจจะเนียน
เพราะว่า ใช่ บางทีเนียนแบบว่าอาจจะมีโคดลับอะไรโดยที่เราไม่รู้ใช่ไหมค่ะ
เออใช่นะคะอันนี้ก็ต้องดูจากนิสัยของคู่รักของคุณอีกทีนึงแหละ
อืมไว้ใจได้มากแค่ไหน
อืมนะคะ
ค่ะ <chuckles>
และในด้านไม่ดีก็คือว่า ไม่คุยกันหน้ากระดานเลย แต่เป็นเพื่อนกัน
เออ
แต่แอบส่งข้อความให้กัน
โอ๊ย อันนี้นะก็
ลับๆ จริงๆอันนี้ต้องแอบเช็คมันลบได้ไง
<chuckles> ใช่ เออ
เออ
อืม ก็อย่างที่พี่นุบอกต้องย้อนกลับไปว่า ต้องดูว่าคนของเราน่าไว้ใจแค่ไหน
ใช่คนของเราน่า น่าแบบว่านิสัยเป็นยังไงนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะแอดกันไว้เฉยๆ
ค่ะ อืม อืม
ติดตามความเคลื่อนไหวซึ่งกันและกัน
โอ๊ยอันนี้ก็แสดงว่าคุณยังตัดกันไม่ขาดนะ <laughs> ส่วนตัวใช่ไหม
อันนี้เป็นความคิดพี่เองนะ <laughs> อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะ ใช่
แต่ถ้าไม่คุยกันจะมีกันไว้ทำไมล่ะเออคนที่อยู่ในเฟซบุ๊กก็ต้องคุยกันสิคะคุณผู้ชมค่ะ <chuckles>
นั่นสิ ใช่ใช่นะคะ เหมือนกับบางคนเนี่ยที่แอดเพื่อนไว้เยอะๆอ่ะ
อืม ค่ะ แต่ไม่รู้จักกันเลยไม่เคยคุยกันเลยอืม
ก็คือ เออ อาจจะอยากเช็คเรตติ้ง อะไรอย่างนั้น
เฟซบุ๊กเรามีเพื่อนนับพัน อะไรงี้ใช่ไหมเออ
เออแต่ถ้าในแง่แฟนเก่าก็คืออาจจะยังแบบว่ารู้สึกอะไรต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ ง่าย ๆ ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาก็ลบได้ก็ลบเถอะ นี่
อืม
ลบได้ก็ลบนะคะอืม
ขอลบไปเลย พูดไปเลยถ้าไม่ติดต่อกันก็ลบไปเถอะ
ใช่เออ ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามีก็ต้องคุยนะ
ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช
ไม่มีแล้วไม่คุยจะมีกันไว้ทำไม
่
เออ
นั่นแหละ นั่นแสดงว่าไม่บริสุทธิ์ใจ
<chuckles>
ต่อไปนะคะ
ค่ะ
สถานการณ์ที่สามนะคะ
อืม
นั่นก็คือยังติดต่อกับครอบครัวของแฟนเก่า
เอออันนี้
อุ้ยอันนี้ยิ่งเจ็บลึก
ใช่ เขาแบบผูกพันกันไปถึงขนาดว่าครอบครัวแล้ว
<chuckles> ใช่
อย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราล่ะ
อย่างเงี้ยแหละเจ็บนะคะ
<chuckles>
ก็คือว่าถ้าเกิดยังมีการติดต่อแบบนี้อาจจะทำร้ายจิตใจ
อืม ค่ะ
ของผู้หญิงคนนั้นหรือว่าผู้ชายคนนั้นได้
อืม อย่างแรกเลยที่เราจะรู้สึกคืออะไรรู้ไหม
อืม
เราจะรู้สึกว่าเราเหมือนส่วนเกิน
ถูกต้อง
อืม เพราะว่าเขาเหมือนพัฒนาไปถึงระดับครอบครัว ระดับว่าเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วเราล่ะคนปัจจุบัน
อืมสนิทชิดเชื้อแล้วอย่างเงี้ยอืม ใช่นะคะก็คือแบบว่าถ้ายังแบบยิ่งติดต่อไม่ว่านะ
อืม
ยิ่งไปเยี่ยมเยียนซื้อของไปฝาก
ค่ะ อาซื้อของไปให้นี่ไงช่วงน้ำท่วมอย่างงี้ อาจจะแบบว่าไปหาไปช่วยขนของไปอะไรงี้ใช่ไหม
อืม ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ต้องคุยกันแหละ
ค่ะ
ว่าแบบเออมีเหตุผลอะไรที่ยังต้องไปติดต่อเพราะว่าถ้าไปเจอครอบครัวของแฟนเก่า
อืม
ก็ต้องเจอแฟนเก่า
ค่ะ ใช่ แล้วทำไมยังต้องไปอยู่
เพราะว่า
ใช่ไหมเราต้องถาม
นั่นแหละ นะคะ อันนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ อืม
และอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ที่สี่คือ ถ้าเกิดว่ายังนัดเจอกันตามร้านกาแฟนั่งคุยกันชิลๆเบาๆ
โอ๊ะ
อันนี้ยิ่งหนัก
เรา เราเผลอร้องโอ๊ะออกมาดัง
<chuckles>
ๆ นะ
บอกว่าเมื่อกี้แบบว่าคิ้วขึ้นมาอย่างนี้เลยนะแบบจะยักเลยอะ
ค่ะใช่ เพราะว่าจะบอกว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการนัดเดตน่ะสิ
ใช
ใช่ไหมอืม
่ ถูกต้องอย่างที่จีคิดถูกแล้วคือแบบถึงถึงไปหากันแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ อือ
แสดงว่าไม่บริสุทธิ์ใจแล้วอะเออ
ใช่ไหม เริ่มเริ่มจากการคุยเฟซบุ๊กนะ พัฒนาไปเป็นครอบครัว ไปเยี่ยมเยียนครอบครัว
นัดเจออีก
มาถึงนัดเจอเลย <laughs>
อืม เขาเริ่มงอกแล้วนะ อันนี้ไม่ได้เจอกับตัวแต่แค้นแทน
ค่ะ อืมนะแค้น
นะคะก็คือว่าถ้าไปเจอกันอย่างเงี้ยก็ต้องเคลียร์หรือว่าคุณจะไปด้วยก็ได้สกัดดาวรุ่ง
แค้นแทน ค่ะ อืม อา นะจะไปก็ได้
<chuckles> เนาะ
เดี๋ยวฉันขอไปด้วยนี่นะ
เออใช่ให้ดูซิว่าแบบจะคุยกันออกไหม
<chuckles> คะ <chuckles>
ถ้าเกิดเขาคุยกันไม่ได้อะแสดงว่า
แต่จี้ว่านะเขาก็คงเลือกที่จะไม่ไปนะ <chuckles>
อืม
ถ้าแบบ อา ถ้าจะไปใช่ไหม ฉันขอไปด้วยนะ งั้นไม่เป็นไรไม่ไปดีกว่า <chuckles>
ไม่ไปดีกว่า อันนี้แหละน่าสงสัยแล้วอืมนะคะต่อไปการเก็บรูปถ่ายไว้
ต้องระวังค่ะ อืม โอ๊ย อันนี้
อันนี้เหมือนอาวรณ์อะ
จะบอกว่าเราก็เคยเจอนะ
<chuckles>
อุ๊ยส่วนตัว
เออเอาไว้ส่วนตัวเลยเอาเป็นยังไงแก้ไขปัญหายังไง
ค่ะ ใช่ไหม เราก็แค่ เราล่ะนิสัยผู้หญิงเราก็คงต้องถามแล้วว่าเก็บไว้ทำไมเออ ทำไมยังต้องเก็บ่
อืมใช
อีกแต่ว่า
เออ
เคยฟังคนหนึ่งเขาบอกมาว่า บางทีอะไอ้คนที่เก็บอะอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
อ๋อลืมว่าเก็บไว้
แล้วเราเองอะใช่ เราเองอะเป็นคนไปทำให้เขารู้ รู้สึกว่า
อืม
เออ ยังมีอยู่อีกเหรอ ทำให้เขาจำได้ว่า อ้าว ยังมีผู้หญิงคนนี้อยู่อีกเหรอ
ใช่
อืม
แล้วจริงๆก็แบบว่าถ้าเกิดคุณผู้ชายเนี่ยเราไปเจอรูปแฟนเราถ่ายกับแฟนเก่าไว้แล้วเก็บไว้เขาบอกอ้าวอยู่นี่เหรอไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ อืม ค่ะใช่ใช่ไหมเออ
อันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเออ <chuckles> ถ้าเขาบอกว่าเออเอาเอาไปทำอะไรก็ไปเถอะเออแสดงนี้ไม่มีอะไรนะคะก็ต้องดูอาการของเขาอีกทีถ้าไปเจอก็ต้องแก้ปัญหา
อา อันเนี้ยไว้ใจได้ค่ะ <chuckles> อืมใช่แต่ว่า พูดถึงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ถ้าคุณจะทิ้งมันไป <chuckles>
แต่ฉันทนเห็นไม่ได้อะ
ใช่ อา นะคะ ก็ถือว่า ถ้าให้คิดในแง่ดีคุณผู้หญิงอาจจะคิดเสียว่ามันเป็นความทรงจำอะเนาะ แค่รูปถ่าย อะไรงี้เก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
เราเป็นตัวจริงอยู่ตรงนี้อา คิดในทางที่ดีนะคะอืม
อืม ใช่แต่ต้องดูอาการว่าอาวรณ์มากไหม <chuckles>
ใช่อาใช่ ถ้าเราจะทิ้งแล้วเขาแบบว่าเขามีการฟึดฟัดฮึดฮัดโกรธเราหรือเปล่านะคะ
ต้องดูอาการ อืม
ถ้าเขาโกรธเราเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว ทำไมเราถึงแตะรูปนี้ไม่ได้ ต้องสงสัยนะอืม
แล้วบอกช่องทางอีกอย่างไม่ใช่ว่ารูปถ่ายเป็นใบๆอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ในมือถือ
เออ
ในมือถือในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ต้องเช็คด้วย
อา เก็บไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่เออเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ <chuckles> นะคะก็เช็คกันไปต่อไปอย่างสุดท้ายคือยังซื้อของขวัญให้กันในวันเกิดหรือวาระพิเศษ
อืม อุ๊ย อา อันนี้
อุ๊ยอันนี้จี๊ดมาก
แอบแอบยอมยากนะอันเนี้ย
ใช่ๆ
ไม่ได้นะเออ
คือถ้าเกิดว่าของขวัญมันสูสีสูสีกันด้วยนะโอ้โฮยิ่งแบบ
อืม ไอ้สูสีไม่เท่าไรค่ะ ถ้าเขาลืมของเราล่ะคะ แล้วเขาไม่ลืมของคนนั้นเนี่ยล่ะสิคะ
อันนี้มีเรื่องอะ <chuckles> ใช่
ใช่อา แล้วที่สำคัญไปเลือก อันนี้เราแอบเห็นในมิวสิกวิดีโอบ่อย ๆ นะ ไปเลือกซื้อเราก็แอบดีใจว่าเป็นของเรา ใช่ไหม ปรากฏว่าไม่ใช่
อืม
เขาซื้อให้แฟนเก่าแล้วเราไปเห็นเออ
แล้วดีกว่าของเราอีกเงี้ย
นะ
ยิ่งเจ็บนะคะแต่อันนี้ก็เป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นของสัญญาณว่าเขาอะคิดไม่ซื่อ
ค่ะอืม ค่ะ อืม
ยังโอนเอนโอนเอนไปหาคนเก่าแบบเนี้ยอืม
ค่ะ นะ ก็ดูเอาว่าแฟนคุณหรือว่าคนรักของคุณมีไหมใน หก ข้อที่พี่นุ๊กนำมาฝากนะคะ
ใช่นะคะคือคุณผู้หญิงจำเป็นต้องรู้แหละเพราะว่าถ้าละเลยเนี่ยจะโดนสวมเขาเอาง่ายๆอืม
อืม <chuckles> ค่ะ เออก็รู้ไว้ก่อน แต่ว่าอย่าตีโพยตีพายนะ
อาใช่
อย่าแบบว่าฮึดฮัดฟึดฟัดแบบว่า
โอ๊ยดีเลยที่จีพูดเพราะว่าฟังแล้วระแวงแล้วไง
นำไปก่อนค่ะ ใช่ กลับไปถึงคุ้ยใหญ่เลยขุดคุ้ย
ไม่ต้องขนาดนั้นเออ
ขุดคุ้ยใหญ่เลย มีอะไรซ่อนตรงไหนหรือเปล่านะอืม
นั่นสินะคะก็คือแบบว่าความมั่นใจในคนรักสำคัญ
ค่ะ ใช่ อยู่กันด้วยความมั่นใจ
อืม
จะมีไม่มีไม่รู้แหละ แต่จีเชื่อว่าถ้าเราอยู่เฉย ๆ แล้วก็เรียกว่ามั่นใจในคนรักของเราเนี่ย สักวันหนึ่งเขาก็คงจะต้องเห็นความดีและความนิ่งของเรานะ แล้วเขาก็จะหยุดไปเองอืม
ใช่ แล้วเขาคิดถ้าคิดไม่ซื่ออะสักวันอะมันเรื่องมันจะแดง <chuckles>
แพ้ภัยตัวเองนะใช่ ค่ะ
นะคะนี่ก็ฝากไว้ด้วยค่ะอืม
อา มาที่ของจีบ้างดีกว่า พี่นุ๊กจับผิดไปแล้วใช่ไหมของเรามาดูกันบ้างว่าจะรู้ได้ยังไงคะว่าแฟนเราเนี่ยเขายังมีรักแท้ให้กับเราอยู่หรือไม่ก็ดูจากที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยรักแฟนเราเองจริงหรือเปล่า
ค่ะ <chuckles> อื ม อ๋ออันนี้ดูทั้งตัวเขาและตัวเราอืม
ใช่เป็นการเอ่อ เรียกว่าวัดระดับความรู้สึกอ่า
ค่ะ
นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าเราต้องมีความรู้สึกร่วม ก็คือว่ามีความสุขร่วมกัน เอ่อความสุขร่วมกันในที่นี้ก็หมายถึงว่า
อืม
เราอยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลา เอ็ม ไม่ไม่ต้องถึงขนาดว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะใช่
อุ๊ย ไม่ใช่ว่าติดแจเลยไม่ถึงขนาดนั้น
แต่มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่ด้วย อยากจะทำกิจกรรมร่วมด้วย อืมไม่ใช่ว่าประเภทที่ว่า
ค่ะ
เอ่อ พอแฟนเดินจากไปชายเสื้อยังเห็นอยู่ลิบๆเลยดีใจ
Yes <chuckles>
เออใช่ ตื่นเต้นโทรหาเพื่อน ฮัลโหลเธอแฟนฉันไปแล้ว มาเราจะเราจะไปไหนกันดีอะไรแบบนี้
โอ้โฮ ถ้าอย่างงี้คงไม่รักแล้วแหละอืม
อา ใช่ อันนี้ต้องถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะคะ คุณสาวๆค่ะ ต้องสัง รู้ไว้ได้เลยว่าคุณอาจจะไม่ได้ปลื้มนะ
ตกกระป๋องแล้ว
ใช่หรือว่าถ้าตัวเราเป็นก็คง
อย่างงี้อืม
เราคงไม่ได้ปลื้มที่จะอยู่กับแฟนเราสักเท่าไหร่นะคะต้องสังเกตว่าเราคงอาจจะเบื่อๆหรือไม่ได้รักเขาหรือเปล่านะ
ใช่ๆ เบื่อแล้วอืม
อ่า ต่อมาค่ะ คือต้อง อ่า รู้ว่ารู้สึกว่าคนนั้นเนี่ยเป็นที่พึ่งได้
ค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่กันแต่แค่มีความสุขงี้ เวลามีปัญหาอะไรก็หาตัวไม่เจอเลย
อืม
โทรไปไม่รับโทรศัพท์นะ ติดต่อไม่ได้เขาเปรียบเทียบถึงขนาดว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะตกเหวแล้วอ่ะ
อืม
อีกคนนึงยังไม่ดึงมือมาช่วยเนี่ย อันนี้ถือว่าคบไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้โฮ ใช่ ๆ
อืม ก็แบบประหนึ่งว่าเอาตัวรอดอะไรอย่างนี้
อุ๊ยเอาตัวเองรอดคนเดียวก็ไม่ไหว
ใช
ไม่งั้นจะมาคบเราทำไมอะเนาะเออ
่นะคะ ใช่ไหมเราต้องหา ลองหาดูก็ได้นะคะ ว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เราอาจจะอยากให้เขาช่วยเหลือ ดูว่าเขาเต็มใจที่จะช่วยเราหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ
อ่า ต่อมาค่ะ คือมีความรู้สึกว่าพึงพอใจในสรีระของกันและกัน
อื
อืม ก็คือว่าสมมุติว่าแฟนเราเป็นคุณผู้ชายงี้
ม
อาจจะหัวแบบผมน้อยสักหน่อย หัวค่อนข้างล้านสักนิดนึง อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าไม่ปลื้ม
ค่ะ ติอยู่นั่น เออ ไม่ปลื้มเลย
อืมอาย อายไม่อยากจะพาแฟนไปหาเพื่อนงี้เพราะว่ากลัวเพื่อนล้อแฟนหัวล้านอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชายมีแฟนที่ผู้หญิง เอ่อ ออกจะท้วมอวบ อวบอ้วนสักนิดนึง
อืมอาจจะไม่ค่อยสวย อาจจะแบบมีอะไรย
ใช่แล้วก็
แปลก
หมั่นพูดตลอดเวลาเธออ้วนไปแล้วนะเธอลดน้ำหนักหน่อยสิเนี่ย
ๆอืม
แฟนเพื่อนฉันผอมจะตายอะไรเงี้ย เธอไม่อายเขาเหรออะไรเงี้ย
โอ้โฮ
เป็นการเปรียบเทียบ
ค่ะ
เป็นการไม่พอใจในสรีระของแฟนเรา
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้รักกันที่ใจ
อืม
อืมเพราะเขาบอกว่าถ้า
อืมอาจจะมองกันภายนอก
ความรักแท้เนี่ย ถ้าเรามีความรักแท้ให้แก่กัน เราจะต้องรักที่ตัวเขาเป็นตัวเขาอืม
ใช่
ใช่ไหมคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
ๆ
ผิวดำ ผิวขาว อ้วน ผอมเราก็ต้องจะต้องรักนะ
อืม ต้องยอมรับได้
อืมค่ะต่อมา
ถ้าเกิดไม่ชอบก็ขอให้เปลี่ยนหน่อยก็ได้เออ
ใช่ เออ ใช่ไหม พูดกันดีๆค่ะอ่า
ใช่ๆอืม
มาถึงข้อต่อมาค่ะ เขาบอกว่าสามารถจะพูดคุยกับคนคนนั้นได้ทุกเรื่อง อืมก็คือว่าอย่างที่บอกนะ
อืม
ก็คือมีเรื่องอะไรก็สามารถคุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็ไม่มีการปิดบังกันใช่
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่รู้สึกว่าเรื่องนี้คุยกับเพื่อนได้ แต่คุยกับแฟนไม่ได้ ไม่รู้ทำไม อะไรเงี้ย
อืม
เออ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ก็แสดงว่าเราอาจจะไว้ใจเพื่อนมากกว่าแฟน เกิดความไม่ไว้ใจ่แฟน
ใช
ถ้าไม่ไว้ใจกันมันก็สื่อว่าเราไม่รักกัน
อืม ใช่
อืม นะคะ
นะคะอืม
อ่า ต่อมาค่ะ คือต้องรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นของมีค่าในกำมือเรา โอ้โห ใช้คำว่ากำมือเลยนะ
อุ๊ยกำมือเลย <chuckles>
ใช่คือรู้สึกว่าเราจะขาดเขาไปเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเราขาดอะไรสักอย่างที่มีค่าในชีวิตไป
โอ้โฮ
อืม ก็เปรียบง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการให้เกียรติ ให้เกียรติเลยให้ให้เกียรติเออ
ค่ะให้เกลียด ให้เกียรติ <chuckles> อย่าเพิ่งเกลียดสิ <chuckles>
ค่ะใช่ให้เกียรตินั่นเองค่ะ ให้เกียรติเขาว่าเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรามีค่า
ค่ะ อืม
เขาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก อืมถ้าเรารู้สึกแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเรายังมีความรักที่เต็มเปี่ยมให้กับเขานะคะ
ค่ะ โอ้เธอคือหัวใจของฉัน
ใช่
อะไรอย่างงี้นะ
อา ต่อมาค่ะ อันนี้คือการรับฟังทุกอย่าง
อืม
ก็เกี่ยวเยื่องกัน เกี่ยวเนื่องกันนะเกี่ยวพันกันใช่
คล้าย ๆกับฟังได้ทุกเรื่องอืม
ในเมื่อเขาพร้อมที่จะบอกเราทุกเรื่องแล้ว เราก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังเขาทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไม่ใช่ว่าพอเขาพูดถึงเรื่องอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนมาอย่างงี้
ๆ
แล้วคุณผู้ชายบอกว่า
อืม
"โอ๊ย เรื่องนี้อีกแล้ว เรื่องผู้หญิงจุกจิกซ้ำซากอย่ามาพูดได้ไหม" อ้าว
เออเนาะ
คุณผู้หญิงเป็นยังไงล่ะ รู้สึกแบบใช่รู้สึก
Fail สิ คือพูดไม่ออกแล้วอะอืม
เออ เราก็บางทีเราก็อาจจะอยากมีที่พึ่ง ใช่ไหมเราก็รู้แหละว่ามัน่เป็นจุ๊กจิ๊ก
ใช
ๆ ของคุณผู้หญิง แต่ว่าเราก็อยากจะแบบแค่ คุณแค่รับฟังเราเฉย ๆก็ได้เออ
แค่ฟังไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามาคิดแก้ไขปัญหาให้ก็ได
อาใช่เพราะว่าคุณผู้หญิงเป็นยังไงรู้ไหมคะ
้
ไม่ บางทีการที่เราพูดเราเล่าไปเนี่ย เราไม่ได้ต้องการให้เขาพูดอะไรกลับมานะไม่ต้องการข้อคิดเห็นหรืออะไรทั้งสิ้น
อืม
ต้องการแค่คนที่นั่งฟังกับเราแค่นั้นเอ่ง
ใช
อืม
ผู้หญิงขี้บ่น โดยเฉพาะผู้หญิงไทยอะขี้บ่น
ใช่ ขี้บ่น <chuckles>
พี่อะเป็น <chuckles>
ต้อง ฉะนั้นคู่เราต้องเป็นหูที่ดีใช่ไหม
คนที่ฟังได้ใช่แล้ว <chuckles>
ค่ะ อืม ก็เป็นวิธีมาฝากกันนะคะว่าเป็นสัญญาณถึงการบอกรักแท้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณมีพวกนี้อยู่
อืม
หรือว่าเขามีความรู้สึกพวกนี้อยู่ แสดงว่าภูมิใจได้เลย คุณยังมีความรักให้แก่กันอยู่แน่นอนอืม
อืม
นะคะอืม
ค่ะ ก็ตีมาเป็นคู่คี่แหละนะแบบคู่ๆ
ใช่นะคะ
กันนะคะ เรื่องความรัก
อืม
จับผิดไปแล้ว ความรักไปแล้ว ครบถ้วนเรื่องความรักในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ อาอืม
เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเบรกกันก่อน ช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
มารู้จักหน้าตาของถุงจัดหนักดีกว่า
โอ้ เป็นยังไงใช่ไหม
จัดหนักช่วงนี้ได้ยินบ่อยนะ
ค่ะค่ะ
ถุงจัดหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อืม
อืม ค่ะ ของจี้ต้อนรับลมหนาวนี่
อื
มีน้ำมาแล้วก็อากาศเย็น
ม
ๆ ก็เริ่มคืบ่
ใช
คลานเข้ามานะคะ มีการพัน อ่า ผ้าพันคอค่ะ มีการพันให้เป็นแฟชั่นได้หลากหลายวิธี
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันค่ะ
ค่ะ